อ่านี่นะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ เนี่ยผมติดตั้งไปแล้ว ให้มันสูงหน่อยหรือหาอะไรรองก็ได้นะครับ ตัวนี้ นี่คันเบ็ดผมทำความสะอาดมาเรียบร้อย และที่ปลายที่ผมบอกนะ ใช้ปากกา ยัดเข้าไปในรูนะครับ ผมเอาทำแบบบ้านๆนะผมทำเอาอะไรลอง เดี๋ยวเรามาผสมน้ำยากันนะครับ คันเบ็ดต้องทำความสะอาดให้ดีแล้วต้องตากให้แห้งนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ที่ผม DIY มานะ อ่านี่นะครับ หลังจากที่เราทำตัวนี้ไปแล้ว สำหรับตัวบิวคันเบ็ดนะครับอันนี้ทำเอง หรือใครจะซื้อก็ได้นะครับ ถ้าซื้อราคาจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าทำเองก็จะถูกลงมาเยอะนะครับ ประมาณครึ่งครึ่ง อืมครับผมทำเอง อันดับแรกหาตัวกล่องนะครับ หรืออะไรก็ได้ เอามาตั้ง เอาไว้วางเสริมนะครับ เพื่อให้เบ็ดอยู่ข้างบนคันอยู่ตรงนี้ หมุน เดี๋ยวว่าวันนี้นะครับ มาผมจะมาพามาเคลือบคันดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหมตัวนี้ ที่ทำเอง DIY ขึ้นมาเองนะครับ ก็ใช้เป็นของตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะ สำหรับน้ำยาเคลือบคัน ที่เตรียมก็น้ำยาเคลือบคันนะครับพู่กัน แล้วแต่ความถนัดนะ บางคนก็จะใช้พวกอะไรนะ คล้ายๆใบพาย ไม้ติม ไม้ติมค่อยๆแต้ม แล้วแต่นะ แล้วก็ตัวผสมนะครับ ตัวผสม ตัวเคลือบน้ำยานะครับ ก็จะเป็นเรซิน กับไอ้พวก hardener นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ syringe นะครับ เราก็จะมีสองอันนะครับ เพื่อดูดน้ำยานะ เราจะไม่ผสมกัน เราต้องดูดของใครของมันเลยนะครับ ดูดหลอดใครหลอดมัน หรือใครจะบีบก็ได้ ถ้าใครจะเน้นกะนะ ถ้าเอากะก็บีบเอา นับหยดนับอะไรก็ว่าไป แต่ของผมจะเอาแบบชัวร์ เอาแบบชัวร์ผมจะนับเป็นซีซีเลย จะชัวร์กว่า มา เดี๋ยวมาเริ่มการเคลือบคันกันนะครับ คันถ้าเราดูแล้ว ถ้าไม่ได้ลอกเยอะ เราต้องการเคลือบเพิ่มให้มันหนานะครับ ให้มันหนาขึ้นอีกหน่อยเงี้ย เราก็ไม่ต้องทำการขัด แต่ ทำความสะอาดนะครับ ไอ้พวกคราบมันคราบอะไรอะหรือไม่ไปล้างไอ้พวกน้ำยาล้างจานก็ได้ ถูให้สะอาดแล้วไปตากแดดนะครับ ก็ช่วยได้ หรือถ้ามีน้ำยาพวกอะไรเช็ดคราบมัน ถ้าใช้น้ำยาเช็ดคราบนะครับ ก็โอเคนะ เช็ดเสร็จแล้วสามารถทำได้เลย เหมือนกัน ถ้าเราดู ถ้าตัวไหนอาจจะมีหลุดลอกนะครับ อย่างตัวเนี้ย เห็นไหมเอ่ย เนี่ยตัวเนี้ย ถ้ามันมีหลุดลอกบ้าง ผมจะเอาคัตเตอร์ ขูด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 นะครับ คัตเตอร์ขูด เนี่ยมันจะมีหลุดลอกมั่ง เอาคัตเตอร์ขูดขูด ขูดเปิดแผลหน่อย แล้วก็กระดาษทรายขัด ขัดนะ เบอร์หยาบนะ ไล่ไปยันเบอร์ละเอียด ขัดขัด แต่ระวังนะครับ ระวังไปโดนในพวกสายนะ สายมัดไกนะครับ อ่า หรือไปโดนตัวข้างในครับ ตัวคันข้างในนะ ขัดให้เนียนเฉยๆ ขัดให้เนียน แล้วก็ทำความสะอาดเหมือนเดิม ใช้น้ำยาทำความสะอาดก็ได้ หรือใช้พวกสไลด์ก็ได้ ฟอก แล้วก็ไปทิ้งให้แห้งนะครับ ไปตากแดดให้แห้ง แล้วเราก็มาเคลือบคันได้เลย โอเค มา เดี๋ยวผมมาติดตั้งก่อน ยึดนะครับ จะได้ประมาณนี้ให้ดูก่อน เคลือบแหย่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ ตั้งประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ นี่ ได้เคลือบนะ แต่ตรงปลาย ตรงปลายเดี๋ยวผมหาพวกปากกามาแหย่ สมมติประมาณนี้หาปากกานะครับแหย่ให้มันสนิทนะปึ๊บเราก็จะวาง เราจะได้เคลือบคันได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าวางเงี้ยสมมติถ้าไปวางมันเคลือบไม่ได้เราต้องหาปากกาแหย่ ปากกาแหย่ให้สุดแล้วเราได้เคลือบปลายคันได้ อ่านี่นะครับหลังจากติดตั้งมาแล้วนะครับเนี่ยผมติดตั้งมาแล้ว ให้มันสูงหน่อยหรือหาอะไรรองก็ได้นะครับตัวนี้ นี่คันเบ็ดผมทำความสะอาดมาเรียบร้อย และที่ปลายที่ผมบอกนะใช้ปากกา ยัดเข้าไปในรูนะครับ ผมเอาทำแบบบ้านๆนะผมทำเอาอะไรลอง เดี๋ยวเรามาผสมน้ำยากันนะครับคันเบ็ดต้องทำความสะอาดให้ดีแล้วต้องตากให้แห้งนะครับ นี่มาเดี๋ยวผมมาเปิดหมุนให้ดูนะครับ เนี่ยเปิดแล้ว ไม่สะดุดด้วยนะครับ นั่นก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็แต้มน้ำยาไปเรื่อยๆแค่นี้ ใช้งานได้จริงนะครับที่ผม DIY มานะ ถ้าใครไม่อยาก DIY ตามนะครับมันมีตัวสำเร็จรูปอยู่นะครับสามารถซื้อได้เลยแต่ราคาอาจจะประมาณสักเท่าตัว อันนี้ร้อยกว่าบาทนั่นจะสองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อยประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้หรือปักตะกร้าไว้ให้นะครับสำหรับใครจะซื้อแบบสำเร็จรูปนะ ถ้าใครไม่อยากทำเองนะครับไม่อยาก DIY เองเนี่ย น้ำยา A เดี๋ยวจะเขียนนะ A กับ B ผมจะผสมอย่างละสองนะครับอย่างละสองซีซีนะ ปึ๊บ ก็บีบลงไป เพราะถ้าใช้หลอดเดียวกันมันจะแข็ง เราก็คนนะครับ ค่อยๆคนนะจะคนแรง คนแรงมันจะเกิดฟองค่อยๆคน คนไปเรื่อยๆคนไปประมาณสักสองสามนาทีนะครับ แล้วก็มาตั้งทิ้งไว้ประมาณให้ครบห้านาทีนะมันจะเสร็จตัว อ่านี่นะครับเมื่อผสมเข้ากันดีแล้วจะเห็นเลยว่าใสแต่ถ้าดูน้ำยาในขวดนะมันจะขุ่นๆนะครับเนี่ยนะขุ่นๆเหลืองๆ เนี่ยดูดิ นะขุ่นๆเหลืองๆนะครับเนี่ยนะ แต่เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วจะเห็นเลยว่าใสเลยนะครับจะออกใสเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ให้มันบ่มตัวเสร็จแล้วก็มาทานะครับ เปิดเครื่องแล้วก็แต้มเลยแล้วก็ทา อ่านี่นะครับ เมื่อเราบ่มน้ำยาเสร็จหมดแล้วนะครับ เปิดเครื่องเลย เครื่องก็จะหมุน เราก็แต้มน้ำยาเลยนะ นะน้ำยาเราฟองจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็แต้ม ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆนะเราแต่งให้ทั่วนะครับ บางๆนะ เราต้องทาบางๆอย่าไปทาแบบเยิ้มๆนะครับ ทาบางๆค่อยๆนะ แล้วมันจะแห้งตัวประมาณสักสามชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมงจะแห้งตัวดีอ่ะเนี่ยนะครับ หลังจากเราเคลือบน้ำยาหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ไล่ดูนะ ถ้ามันมีฟองอากาศมีอะไรใช่ไหมครับ เอาไฟแช็กลน ไม่ได้ไม่ใช่ลนติดนะลนลนห่างๆนิดนึง ลนเฉพาะตรงมีฟองนะครับ แล้วก็ลน เราดูตรงไหนมีฟองนะลน อันนี้มันไฟแช็กมันจะเบานิดนึง ใช้แรงๆนิดนึงนะครับ ค่อยๆลนครับ เมื่อเรามั่นใจไม่มีฟองดูรายละเอียดเก็บเรียบเนียนหมดแล้วนะครับ แล้วก็เคลือบหมดทุกทั้งหมดแล้ว เราก็ปล่อยไว้ ก็ปล่อยมันหมุนอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณสามชั่วโมงแล้วค่อยมาเก็บนะครับ ก็เป็นอันแห้งนะสามชั่วโมงแห้ง เราต้องผสมให้ดีๆนะครับ สองตัว เอ บี ต้องเท่ากันนะครับ และไอ้แปรงนี้นะครับที่เหลือนะ เดี๋ยวเราไปหาก็ไปหาพวกน้ำยาล้างเล็บพวกนี้มา เอามาแช่แปรงนะครับ ไม่งั้นแปรงมันจะแข็งนะครับ ไอ้พวกนี้แช่ด้วยน้ำยาล้างเล็บจะไม่แข็ง เอามาใช้ได้คันอื่นได้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ